อย่าล่วงนะ อ๋อโอ้โหเอาน้ำแข็งมาลูบหน้ายายนี่มันขี้หมาฉี่หมาด้วยไหมพี่นุชอ่ะ <laughs>
เอาแรงแรง
เอาแรงๆโอ้โห
ปั้นเด็กไม่เป็นเหรอมาเก็บก็ไม่ทัน
ให้ยายแกว่งแรงๆให้หนูตกเลยเหรอลูก โอ้โห
แรงอีก
ยายหนาวแล้วยายจะเข้าบ้านแล้วนะ ยังไม่ได้ทำอะไรกินรอเลยนะวันนี้ มีแต่ข้าวอย่างเดียวกินอะไรเอ่ย
กินถุงมือ
ถุงมือ
กินถุงมือ
โอเค
กินถุงมือ้
โอ
ยายเอาแรงๆอีก
พอแล้วยายหนาวแล้ว ดูอันนู้นแกล้งน้อง ได้ทีวันนี้ไหมแกล้งน้อง ได้ทีเล่นน้ำแข็งกันนะฮะ โอเค กลับหรือยังมาม่าไปแล้วนะ
ยัง
หนาวแล้วไม่ไหวแล้วนี่คางบวมเอ้ยเขาเรียกอะไรนะคางแข็งแล้วอะ ยายออกมารอเดินออกมา
แม่บอกยืนจนหนาวแล้ว
ยืนจนหนาวแล้วเนี่ย เท้าเริ่มเย็นแล้ว ไอ้ลูกก็ยังเล่นอยู่
อันนั้นปั้นไม่เป็นแม่ดูรอเก็บของผมอย่างเดียวเลย <laughs> ฉลาด
มาน้องไอซ์เล่นอะไร